และศูนย์บริการหลังการขายนะครับ บริการขายต้อนรับพร้อมที่จะบริการคุณผู้ฟังนะครับ หรือว่าคุณจะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สยามทีวี นะครับ รายละเอียดต่างๆของสินค้าและโปรโมชั่นล่าสุดก็มีมาให้คุณได้เลือกชมกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้าที่คุณอยากจะได้นะครับ ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ สินค้า ไอ ที มือถือแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟน พร้อมที่จะบริการคุณผู้ฟังที่สยามทีวีสาขาลำปาง วันนี้หมดเวลานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ ขอบคุณสยามทีวีสาขาลำปางนะครับ ศูนย์ ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ช่วงนี้ผมลาไปก่อนนะครับ
โมเดลห้องแม่เหรอ แม่ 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 แม่เจน โมเดลห้องแม่เจนเหรอ อืม ยิ้มหน่อยโมเดลยิ้ม ยิ้มฮ่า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 หัวเราะแล้วฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ เจ็ดน้ำลายกันเจ็ดน้ำลายกันเจ็ดน้ำลายกันลง มาเจ็ดน้ำลายกัน เอ๊บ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  แขนเละหมดแล้วเนาะ เอ๊บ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